โอมาเถิดนะกะไรแม่มาโอมา
นักแสดงจากไมโครโฟนม่วนป่วนรักยกทีมมาม่วนซื่นกันถึงจังหวัดขอนแก่นกับงาน ไมโครโฟนม่วนป่วนอีสานนำโดยกันนภัทรใบเฟิร์นอัญชสา เอกชัยศรีวิชัย ข่าวทิพย์ธิดาดิน ลิวอาจาริยา นกน้อยอุไรพร แปงรำศิวนารี และบอลลูนไทยบ้าน มาสร้างความสุขและความประทับใจกันแบบจัดเต็ม บรรยากาศงานเรียกได้ว่าคึกครื้นผู้ร่วมงานมากมายม่วนคักม่วนหลายแซ่บกันถึงใจเลย
พร้อมกันทุกคนโอมาเถอะนะ อะไรแม่มา โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนักหนาวนใหญ่ให้ท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
และนี่คือบรรยากาศความสนุกของกิจกรรมไมโครโฟนม่วนป่วนอีสาน และครั้งหน้าไปสนุกกันได้ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ที่อุบลราชธานี จัดเต็มทุกที่ม่วนกันสุดๆ ค่ะ